เราจะมาเขียน systemd service กันอย่างเร่งด่วนเลยนะครับ โจทย์ของเราวันนี้ก็คือเราต้องการเขียน systemd service ที่จะรันสคริปต์ เอ็กซ์ สิบเอ็ด วี เอ็น ซี Server ในคอมพิวเตอร์ของเรา เริ่มจากการกำหนดก่อนว่าเราจะเอามันไว้ที่ไหน เราขอเลือกเป็น etc systemd system แล้วกันนะครับ เริ่มจากเปิด terminal โปรดของเราขึ้นมา พร้อมไปที่ directory ที่เราต้องการเลยนะครับ cd etc systemd system แล้วเราก็จะมาสร้างไฟล์ที่เราอยากได้กันเลยนะครับ ไฟล์ของเราเราก็กำหนดชื่อขึ้นมาเลยว่าเราจะเอา service ชื่ออะไรอย่างของเราผมขอใช้เป็น เอ็กซ์ สิบเอ็ด วี เอ็น ซี server เลยแล้วกัน sudo gedit หรือ text editor ตัวอื่นๆ เอ็กซ์ สิบเอ็ด วี เอ็น ซี server dot service ใส่รหัสผ่าน ไม่เป็นไร เปลี่ยนตัว อ่ะ เราได้มาแล้วนะครับ ไฟล์ที่เราต้องการ กำหนดก่อนเลย สาม part unit service และ install ใน part ของ unit นะครับ สิ่งที่เราควรจะใส่ก่อนเลยก็คือ description ก็คือคำอธิบายของมัน อย่างตัวอย่างในนี้นะครับ อย่างตัว เอ บี อาร์ ที oops เนี่ย ก็จะมี description ว่า เอ บี อาร์ ที kernel log watcher ตัว service ของเราก็จะมีอะไรคล้ายๆกันในช่อง description นะครับ มากำหนดเลย description ใส่ว่าอะไรดี ดี เอ็น ซี server for my desktop หรืออะไรก็ตามนะครับกำหนดเองได้เลย service สิ่งที่เราจะต้องใส่กันในนี้ แนะนำให้ใส่อยู่ สี่ อย่างนะครับ คือ type user exec start exec stop type จะมี สอง แบบนะครับ ที่พบบ่อยก็คือ one shot และ simple ในนี้ขอเลือกใช้ simple แล้วกันนะครับสำหรับรายละเอียดไปดูได้ที่ลิงก์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้นะครับ User เราจะรัน Service นี้เป็น User อะไร ถ้าเราไม่ใส่มันจะรันเป็น root ขอใส่เป็น User เราแล้วกันนะครับ ก็ปรับเปลี่ยนเอาได้เลยนะครับตรงนี้ exec start เวลาเราจะรันคำสั่งเนี่ย เราต้องใช้คำสั่งมันว่าอะไร ตรงนี้นะครับ ใครใช้ command line application จะรู้คำสั่งของตัวเองอยู่แล้ว ก็ใส่คำสั่งไปได้เลยนะครับ อย่างของเรามันเป็นสคริปต์เราก็จะต้องรันใน sh นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ไป sh แล้วก็ตัวสคริปต์ของเรา Exec stop เรามีคำสั่งในการ start มันแล้ว เราก็จะมีตัว เอ็กซ์ สิบเอ็ด วี เอ็น ซี รันอยู่ มันจะมีอยู่โปรแกรมหนึ่งครับที่เราสามารถใช้ในการไล่ปิดโปรแกรมชาวบ้านได้ก็คือ killall มันสามารถไปไล่ปิดโปรแกรมอื่นแทบทุกตัวที่มันรันอยู่ในเครื่องเราได้เลยครับ สมมติว่า browser hang อ่ะ Firefox hang แล้วก็ใช้ killall Firefox อย่างนี้ก็ได้เช่นกัน และเรากำลังใช้แบบเดียวกันกับ เอ็กซ์ สิบเอ็ด วี เอ็น ซี ใส่ไป killall เอ็กซ์ สิบเอ็ด วี เอ็น ซี เรียบร้อย สี่ ตัวที่จำเป็น ต่อมา install เราต้องการเอามันไปผูกกับ target ไหน ในส่วนของ target นะครับ สิ่งที่น่าดูก่อนเลยก็คือ target มีอะไรบ้าง target ที่เราใช้บ่อยๆนะครับ basic target graphical target default target multi-user target อะไรพวกนี้นะครับ เราก็ไปเลือกเอาว่าแบบไหนที่มันเหมาะสมกับงานเรา อย่าง วี เอ็น ซี เนี่ยมันต้องการ desktop เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะไปใส่มันใน graphical target เลยนะครับ ก็ใส่ไป wanted by graphical target เรียบร้อย เราได้ Service systemd ของเราแล้วนะครับ ตรงนี้สำหรับบางกรณีนะครับ exec start เนี่ย มันอาจจะขึ้นว่า command not found ในพวกนี้ วิธีแก้คือก็ใช้เป็น absolute path ได้นะครับ อย่างสมมุติว่า sh เนี่ย เราต้องการรู้ absolute path ของมัน แล้วก็ลองไปใส่ดู which sh แล้วก็จะได้ user bin sh และ user bin คำสั่งอื่น หรืออาจจะเป็นตำแหน่งอื่นก็ได้ เช่น user s bin เนี่ยจะเป็น bin เฉยๆพวกนี้ก็แล้วแต่กรณีนะครับ ลองเอาไปปรับใช้กันดู ตรงนี้ไฟล์ service เสร็จแล้ว save exit ไฟล์ service ของเรามันเข้าที่ไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะต้องบอกให้ systemd มันรู้ตัวว่ามี service ใหม่เข้าไปโดยการพิมพ์ sudo systemctl daemon ขีด reload ตอนนี้ systemd จะรู้ตัวแล้วนะครับว่ามี service ใหม่เข้าไป เรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามันยอมขึ้นให้หรือเปล่า ในส่วนของ service system service เราก็จะไม่เห็นตัว เอ็กซ์ สิบเอ็ด วี เอ็น ซี server ของเราอยู่ตรงนี้ ไหนดู log หน่อย บอกว่าอะไรทำงานถูกต้องหรือไม่ ก็ดูเอาเองนะครับ ตรงนี้สำหรับแต่ละโปรแกรมที่ใช้นะครับ ตรงนี้ ก็ลองไปดูกันเองได้นะครับ ตรงนี้ ถ้าเราจะ stop เราก็ลองดู log ของมันเลยนะครับ log สมมติว่าอ่ะ stop มันจะต้องบอกว่า exited อะไรเรียบร้อย โอเค ผ่าน ก็การเขียน Service ของ systemd แบบคร่าวๆ มันก็จะประมาณนี้นะครับ ลองเอาไปปรับใช้กันดูได้เลยสำหรับใครที่สงสัยตรงไหนสามารถสอบถามเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ทาง YouTube พี ที Techs Facebook at PrinceGamerAX อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดครับ สวัสดีครับ